รู้ดีแท้อยู่นี่
มึงเงียบมึงเบิดได้กู ไปลูก
แล้วกูต้องเฮงได
เข้าไปถามซื้อ ปวดแมงเลย ถามซื้อก่อนไปลูก
สิดีดิ
ดี
เอาแต่ซื้อเด้อมึง
เอาแต่ซื้อ
ไป เชี่ยวบ่
เชี่ย
กูบ่คือดอก
โอ้ยคือไปถามซื้อก่อนเนี่ย
เอาแต่ซื้อ
เอาแต่ซื้อก่อนไป
หล่อใส่เด้อกู อันผู้สาวครับ
นั่งไปนั่ง
มีหยังเนาะครับ บ่คือดอก
ไปนั่งถามใกล้ๆเขาย่านถามไกลๆนั่นเขาเลี้ยวไปเห็นหน้าอีนี่สายตาสั่น
ยังไง
เออนั่งมอๆขาอ่อนมันน่ะ ซ่อมมึงไงเอากำไรเนี่ยไป
ดีดีวะ
นี่นั่งมอๆดู เออ
จังไดต่อไป
บาท บาท
ผู้สาวครับ บ้านอิฐหรือบ้านปูนครับ
อุ้ยแย่มึงคิดแน่ถามนะสมองมึงอะ
ผู้สาวครับ ผมอ้ายงามบ่ครับ
ส้นตีน มึงบักส้นตีน
ผู้สาวครับ ใช้รองเท้าเบอร์ไหนเนาะครับ
บักควย บักควยมึงบักควย
ผู้สาวครับอยู่บ้านเลี้ยงควายบ่ครับ
พ่อมึงตาย
ฮะ
พ่อมึงตาย
ผู้สาวครับ พ่อตายบ่ครับ โอ้ยอยู่บ้านพ่อตายเลยลงควาย
มึงออกมา มึงออกมา เอาสิบ่ต้องทำเลย ลุกเลย
ฮะ
ลุกเลย มีผู้บ่าวแล้วไปครับ ถาม นี่ ไม่ตายถามเลย มันบ่ตอบกูจะฟันมันนี่ ต้องห้านี่
ผู้สาวครับ มีผู้บ่าวหรือยังครับ
บ่จ้าผมบ่เห็นมี
แม่น
โอ้ย ไปแล้ว
เรียบร้อยดี
เขาไปกันแล้ว
10 บาทค่ะ
ใส่กรอกปะจ้าแม่ค่ะ ใส่กรอกยังมีสองหน่วย แม่ค่ะจะมีสองใจบ่เนาะ
ขายเสร็จก่อนแล้วครับ
แต่มาขายเนี่ย
แต่ว่ากูอยาก